นี่ครับ กราบสวัสดีครับนานาทุกๆท่านมาพอกับผมอีสานพาเลาะอีกแล้วครับนานา วันนี้ก็จะพานานามายิงปลาคือเก่าครับแต่ว่า วันนี้เป็นนัดล้างตาครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วเฮาแผ่ผ่านเบาครับ อุปกรณ์ที่เฮาใส่ก็ยังคงเป็นเจ้ามินิเหมือนเดิมครับนานา เฮาก็มาครับ พรานบ่าวสองคนครับ นี่ครับของพรานบ่าว เป็นมือสอดครับ ตัวนี้เป็นล่าง ร้อยยี่สิบเส้นครับผม
สักเจ็ดสิบ
สักเจ็ดสิบแล้วก็ เป็นพี อีเป็นแปดสิบครับใส่ยางสองเส้น ครับนานา ก็มาติดตามกันเบิ้งครับว่ามื้อนี้อีสานพาเลาะหรือว่า พรานบ่าวจะชนะครับผม รอบที่แล้วแพ้ลาบคาบเลยรอบนี้เราต้อง แก้แค้นให้ได้ครับผมไปติดตามรับชมกันครับ ถือครับนั่นน่ะ ถือแล้ว ใส่สวยครับ เกือบโลครับนั่นน่ะ พูนตัวหนึ่งครับไปพูนแล้วมันมาคู หืมเกือบยิงพอท่านครับติดเซฟ เครื่องโลแน่นอนครับนั่นน่ะตัวนี้เข่าหัวพอดี เดี๋ยวจะไปเบิ่งครับ ใส่นี้เลยครับผม ใส่ฝ่ามือครับ ประมาณ สี่ขีดถึงครึ่งโลครับนั่นน่ะ มานมานมานปลาตัวแรกครับผม นี่เลยครับ เปิดมือเลยสวยครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับนั่นน่ะ บ่ค่อยขึ้นเลยครับนั่นน่ะหลังจากได้ตัวเดียวนั่น พุ่น ผ่านเบา ขึ้นบ่ห้างพุ่น ทางเจ้าไป ออกบ่ ไปอยู่บ่ ง่ายไหม นี่ยิงแล้วเขาไปเบิ้งไอ้ให้ตะไคร้บ่ เขาบางปูบ่ ได้ยิงตัวงามๆตัวหนึ่ง ไปครับน้าๆย้ายไม้ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกไม้เลยครับ โอ้ยบ่ขึ้นแล้วครับน้าๆย้ายไม้กันดีกว่าออกไปข้างนอกครับ เฮ้ยเขามาข้างในแหวครับน้าๆ สงสัยมันตื่นเขาเจ้าใส่มองครับเดี๋ยวยางออกไปเบิ่งข้างนอกเพื่อได้ยิงครับผม ก็ตั้งเลยตัวเดียวมันนี่โอ้ย ไปครับน้าๆ ออกไปกันดีกว่า ทางก็ให้ยาก เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกครับน้าๆ เจอกันใหม่ๆเลย บ่ถือตีบ่ว่า เลือกแห้ง อุ้ยผ่านบาวจัดแล้วครับ อุ้ย
ดูอย่างสัน
อย่ามาน้ำตื้นว่าติอุ้ยดินครับน้าๆอุ้ยค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวแตกเดี๋ยวไม้แตกเฝ้าดึงเฝ้าดึง อุ้ยมันลอยมาจังไดนั่น
มาจุลูจุลูมายุดจึก
เรียบร้อยคันยุดจึกอะ หืม ไงกลัวบ่
เออแบบบาง
อุ้ย
ลูกกลัว
สุดยอดครับน้าๆ เดี๋ยวมาตามดุนของเฮาครับว่าสิได้บ่ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ
เรือบ่มึง
ลุยน้ำก็มาครับเพื่อยังวะตรงเพื่อบ่ยิ่งบ่เพื่อพลาดสองโตงหันนี่
เบิดโตเลยว่าหันว่าล่องเรือมัวหน้าวะคือเคย
เดี๋ยวแหวกบงนี้อีกจักหน่อยก่อน ตัวบ่ใหญ่ปานใด ไปยังบุญ ตัวบ่ใหญ่ ต้องเพื่ออีหลี ใส่สวยอยู่ครับแต่ว่าบ่ใหญ่
มันมันมันเบิ่งส่งคือจังบ่ใสแต่ว่าใส
เออใสใส ตัวบ่ใหญ่ ว่าแต่ใหญ่ เก็บไปก่อน
ตัวหน่อยมันหลอกมันมีขายขายเกลือเนาะ
นี่ได้ของข่อย มันขืนงามกันเลยยิ่ง
เออต้น
แม่งามๆอยู่ครับนั่นน่ะประมาณขีดหนึ่ง
ยกปืนใส่แล้วว่าซั่นขาบัก งาม
ตัวใดขืนงามข่อยก็ซาดโหลดแล้ว นี่ครับ
ขึ้นให้
มานมานมาน
อยู่
ตามกันต่อครับนั่นน่ะ
ค่าไตลดลงเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ เรื่อยมึง
มันดีบ่คาไตรถ
อ่าลดเหลือก็คือว่า
โดน โดน บ่ใหญ่
คันเหลือสูงเขาก็ถอดสายเนี่ย
โอ้ ก็คือหายแม่นบ่
อ่า
บ่ใหญ่ขนาด ตัวงามบ่เปล่าวะ
ไหน
บ่ใหญ่ดอกแต่ว่าฮะ
อุ้ยตัวงามตัวงาม
ตัวงามๆครับนั่นน่ะนี่ครับ กลมบอกเลย เก็บเก็บ เก็บไปก่อน ขึ้นยางขึ้นยางครับนั่นน่ะ ปวดขา ขาด โอ้โหกลับบ้านแบบนี้ ตายเลยปลา โอ้โห
บ่ายโมงครึ่ง
เวรกรรมเอ้ย ขาดได้จังไดวะ หืม ยิ่งไกลๆนึงตัวบักใหญ่เลย
โอ้
ตายแท้ถือจังไดก็ถือ
ปีนเบิ่มเลยบ่
อืม สอด
บ่เลิกแค่นั้นหรือลองบ่
ล่อง
โอ้
ยิงลงล่องพอดีเลย
ว่าแต่ตื้นตื้นคือกูเอาตีนเคลียร์หาเอาได้เลยเสียบที่นี่
เสียดาย ดอกขาดครับน้าๆเดี๋ยวต้องออกไปเอาดอกครับผมเสียดาย ปลาหลุมครับน้าๆปลาห่วงหลุม โดน บ่ใหญ่ครับ ทะลุครับทะลุ โดนแล้วโดนแล้ว กลุ่มค้าเขาบุกมากครับ เกือบโลครับนั่นน่ะใส่ประมาณครึ่งโล นี่ครับ เทียบก็กระบอกครับเกือบโลเลยครับ หาหกขีดครับนั่นน่ะ มานมานมานครับมานแล้ว ตัวที่โดดใดบุหูแล้วครับ ฝากนานารับส้มน้ำครับนานา ติดตามตัวต่อไปกันเลยครับ ลูกดอกไม้ครับลูกดอก วานขาด เสียดายแห้ง แทงหัวไป ไปไงเขา ไปไงเขา ไปใส่วะ บ่ท่านครับนั่นน่ะ เสียดาย วันนี้ไงเขามา ออกไปใส่ดาวบุนี่ เห็นทำกับว่าท่านครับสักสักขี้ทักขี้ทวน เขามาใกล้ๆเลยนั่นนั่นนั่น ทาก่อนมันเกี่ยวตัวแม่อยู่ พอถือ เลือกแห้ง เอาไหมครับนะ เดี๋ยวก็มาอีก เข้าป่าไปแล้วนะนะไงแห้ง มือสั่นเลยครับ เป็นโล่ครับโล่กลัวแน่นอน ไล่กันครับผม ไม้นี่เป็นไม้มันเป็น กลางบึงเลยครับไม้เก่าๆที่เราเคยมายิงแหละแต่ว่า อันนี้ผมลุยน้ำมากลางบึงครับแล้วมาขึ้นต้นอันนี้ยิง น้ำเขี้ยมข้อครับลุยมา มาขึ้นต้นหญ้าจักเขาเอิ้นต้นหยังครับ เดี๋ยวก็มาอีกครับ
หาจังหวะเขาจะ
ไปเลยเปล่าถึกโอ้ถึกถึก นึกว่าบ่ถึก
เขาว่าบาทนี้ทางทางที่
ไงอยู่บ่ใหญ่ปานใด กามบ่บุนี่ ขอยิงสู้ดาก ยิงสู้ดากครับนั่นน่ะ โอ้ใหญ่ อุ้ยเกือบรุดบ่ซอด ปลาไซโลเมตัวแรกของเราครับนั่นน่ะ เกือบซอด โอ้ซอดอยู่แต่ว่ามันถอนเกือบไม่ได้กิน ยิงสู้ดาก มันแลนไปหาเจ้าคุรูคุรูยานไม่ได้ยิงสัตว์เลยนี่ครับนั่นน่ะปลาเมโลตัวแรกของเรา อ้วนครับกลมบอกเลยหมานละครับเบิ่งส่งอีสานพาเลาะเฮาสิหมานครับมื้อนี้
น้ำแล้วน้ำแล้ว
น่าจะนำผ่านบ่าวแล้วครับผมหมานหมานหมานครับ
หลายแต้มแล้ว
ตามกันต่อเลยครับผม อันมันลอยมาจากตั้งเจ้าตัวนั้นล่ะยำมา
เออ
คลอยคลอยมาเจอข่อยปุ๊บมันหันหัวพอดีหันหัวไปหาเจ้าเขากันซัดเลยน้ำดากเลย
ก็สิกดแล้วเพิ่นน่ะยำหญิงก่อน
เออ ไปตามกันต่อครับนั่นน่ะ นี่ครับใส่งามๆเลยครับ โอ้ย
แม่นแท้ข้อควายไม่ได้กินเลย
โอ้ยอันนั้นลึกโพด ไก่อยู่บ่ายสามแล้วครับนั่นน่ะ เริ่ม ห่างแล้วปลา ยืนมานี่สองสามชั่วโมงแหละ ประมาณบ่ายสามครึ่งเขาสิออกไปข้างนอกครับ เดี๋ยวยืนเบิ่งอีกสักพักก่อนครับ เดี๋ยวถ้าได้ก็สิตัดให้เบิ่งครับถ้าว่าบ่ได้ก็เดี๋ยวออกไปเจอกันข้างนอกเลยครับนั่นน่ะ ครับนั่นน่ะ ตอนนี้เฮาก็ได้ออกมาแล้วครับนี่ปลาเฮาเข้าไปยิงหัน เดี๋ยวเฮาไปรถแล้วก็ สรุปผลงานร่วมกันครับนั่นน่ะ เดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนรถเลยแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งปลาร่วมกันครับ นี่ครับ ถือให้นานาเบิ่งเลยนี่ของอีสานพาเลาะครับมื้อนี้ นี่ครับผม แล้วก็สองสองตัวนี้เป็นของ พานบาวครับ นี่ครับ นี่
คือไง
โดยรวม คิดว่าอีสานพาเลาะสิชนะครับวันนี้
แพ้ท่านดาวแพ้
เออพานบาวแพ้ครับวันนี้ ครับนาน่า หากชอบใจคลิปนี้ก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับมาแก้มือบ่ครับมาแก้มือบ่
มาแท้
เออ พานบาวอย่ามาแก้มือครับจังไดก็ถ้ามีหยังผิดพลาดก็กราบขออภัยนะครับสำหรับมื้อนี้คงมีเพียงส่ำนี้ครับขอบคุณครับ โอ้ได้อีกแล้ว